สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังผีซึ่งผมกลัวมากเมื่อ 52 ปีที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องตุ๊กแกผี ของประดิษฐ์ กัลย์จาฤก มาแล้วครับผี <laughs> แสดงโดยคุณมนศรีณบางช้าง เป็นหนังผี 16 มม.ซึ่งสมัยก่อนเวลาฉายต้องพากย์กันสดๆ ผมนี่ดูหนังกลางแปลงนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ ของบริการรัตนาภาพยนตร์ ตอนฉายนั้นยังเด็กมากครับ ดูแล้วไม่กล้ากลับบ้านหรอกครับ โดยเฉพาะฉากผีนี่แหละครับ ที่คุณมรศรีแสดงนะครับโอ้โห พี่คะตื่นเถอะค่ะผีมาค่ะพี่ผีตื่นเถอะค่ะพี่ สมัยนั้นนักพากย์เขาก็พากย์กันคนเดียวแหละครับ เสียงผู้หญิงก็ออกคล้ายๆผมลองทำดูนี่แหละครับ ส่วน sound ดนตรี sound effect สมัยก่อนนั้นก็ใช้แผ่นเสียงแผ่นเดียวนะครับ เปิดนะครับ บางทีก็เปิดเสียงหมาหอนไปด้วยนะครับ บางทีก็เปิดเพลง ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมลองวางเพลงเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อให้หนังผีที่ผมเคยกลัวนั้น มันจะน่ากลัวเหมือนสมัยผมเด็กๆหรือเปล่านะครับ โอ๊ยอย่านะ แกมันคนชั่ว แกต้องตาย อย่าฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะ ไม่รู้เรื่องได้ยังไง แกกลั่นแกล้งฉัน แกเอาตุ๊กแกโยนใส่ฉัน ฉันเลยตาย นี่ผมมั่วนะครับ <laughs> อย่าเชื่อผมนะครับ ผมลองเล่นๆไปอย่างนั้นเลยครับ หนังเรื่องนี้เรามีจบเรื่องนะครับ แต่ว่าทำเป็นวิดีโอไว้ในสมัยก่อนนะครับ ภาพก็จะยังไม่คมชัดนะครับ ส่วนฟิล์มหนังนั้นก็คืนเจ้าของเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับ ก็ยังอยากจะได้มาทำ ไฟล์ที่ชัดๆกว่านี้นะครับ เผื่อว่าวันหน้าวันหลังจะได้เอามาพากย์เสียงกันใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยดูภาพแบบเบลอๆไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้คิดถึงอดีต สมัยที่ยังเป็นผีที่น่ากลัวอีกผีหนึ่งของผมสมัยเด็กๆเลยนะครับ รองจากผีแม่นาคครับ พี่ครับ พี่ครับ พี่เกิดอะไรขึ้นครับ สาเหตุที่เป็นตุ๊กแกผี เพราะว่าตอนที่ตายนั้นมือไปกำตุ๊กแกนะครับ แล้วก็เสียชีวิต วิญญาณก็เลยไปสิงอยู่ในตุ๊กแกนะครับ แล้วก็กลายร่างเป็นตุ๊กแกผีครับ ซึ่ง คุณมรศรีนี่แสดงได้ น่ากลัวมากนะครับ นี่ออกจากโลงนะครับ ค่อยๆออกมานะครับ มีหมอผีนะครับ เรียกไปเพื่อที่จะปราบวิญญาณนะครับ ตุ๊กแกผีก็ไปทั้งชุดนอนแบบนี้แหละครับ สมัยก่อนผีทำไมต้องใส่ชุดนอนนะครับ เฮ้ยผีมาเลยตุ๊กแก อยู่ไม่ได้อุ้ยมันชิบหายแบบม่วงมดพังของกูมดเอายังไงดีไอ้ฉุน ไม่รู้จะพากไงเสียงผู้หญิง เอาผู้ชายดีกว่า ฉันอยู่ไม่ได้ฉันไปก่อน ไอ้ฉันไปก่อนไปแล้วครับคนหนึ่ง ดูนะครับโอ้ยอุ้ยตะปุ่มตะป่ำน่ากลัว อยู่ไม่ได้แล้วตังตึงไม่เอาอุ้ยสโลงรถไอ้ชิบหายนี่อุ้ยเหลือแต่กางเกงในสีแดงไม่ย้ายไม่ได้ไปดีกว่าโอ้ยโอ้ยลูกพี่ลูกคนช่วยด้วย ไม่เคยเห็นนะตุ๊กแกอะไรน่ากลัวขนาดนี้ เขาอาจจะหัวเราะอย่างนี้ก็ได้นะครับผีไม่รู้หัวเราะยังไงแต่ตอนเด็กๆกลัวมากเลยครับ
จุ๋ยนี่มาตั้ง200 ยอดนะจะตามเรามาทันหรือเปล่าหลมก็เยอะ ไปไหนกันนะ ไอ้ชื้นโดนตุ๊กแกกินซะแล้วโอ้ไอ้ชื้น อยู่ไม่ได้ ทางนี้มีตุ๊กแกต้องไปเส้นทางอื่นเส้นทางนี้ไม่สะดวก
และนี่ก็คือฉากที่ตอนเด็กๆผมกลัวมากนะครับเห็นไหมครับหนูดิ้นได้นะครับ คุณมรศรีซึ่งแสดงเป็นตุ๊กแกผีก็จับหนูกินแหละครับ <laughs> นักพากย์เขาบอกว่า พอใส่เข้าไปในปากนะหันมานักพากย์ก็พากย์นอกบท เดี๋ยวเคี้ยวก่อนนะ อย่าให้เสร็จ <laughs> เอาสติ๊กมาเลือกก็ไม่ยอมสมัยก่อนนะพากย์เล่นๆกันคนก็ฮานะครับทั้งที่กลัวนะครับฉากกินหนูอย่างนี้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็ตอนเรื่องเจ้าพ่อเจ็ดคุกนะครับสมบัติเมธานีก็จับกินหนูในลักษณะนี้แหละครับ นี่แหละเป็นยันกันตุ๊กแกผีจะใส่ไว้ที่โลงศพอย่างนี้มันจะกันตุ๊กแกได้เดี๋ยวอาจารย์จะตอกลงไป ตุ๊กแกก็จะไม่ออกมาละวาด <laughs> นะโมพุทโธสังโฆตอก <laughs> ต้องตอกอีก เสียงตุ๊กแกมันร้อง ต้องตอกซ้ำ ยังมีเสียงร้องอีก แสดงว่ายังไม่หยุดอีกทีหนึ่ง ยังร้องไหม เงียบไปแล้ว สำเร็จ มีหรือจะสู้อาจารย์ได้ เห็นไหมล่ะว่าอาจารย์จัดการได้เรียบร้อยคราวนี้คุณเยาวเรศก็ไม่ต้องกลัว สบายมาก
แล้วจะได้ผลนานแค่ไหนคะอาจารย์
เดี๋ยวถ้ายันยังอยู่ที่โลงยังไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ความจริงหนังยาว1ชั่วโมง40นาทีนะครับแต่วันนี้ผมตัดฉากเฉพาะที่ผมกลัวที่สุดนะครับเอามาให้ดูก่อนนะครับนี่เป็นฉากใกล้ๆจะจบแล้วนะครับคุณมรศรีออกจากโลงไปอีกแล้วนะครับเพราะว่ายันหลุดไปแล้วนะครับ จะไปที่ไหนนะครับลมมัวมาที่มานี่
เสียงตุ๊กแก เสียงลม ตุ๊กแก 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 ทุกคนคุณประดิษฐ์คะคุณประดิษฐ์คะ
ฉากนี้เลยครับน่ากลัวมากนะครับเรียกผัวตัวเองนะครับแต่ว่าพอหันหน้ามากลายเป็นผีตุ๊กแกโอ้โหตอนเด็กๆนี่ อึ้งเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับดูแล้วไม่กล้ากลับบ้าน
ก็ต้องตาย เอ้ยอย่านะ
ดูครับวิธีการหลอกสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องทำเป็นเสียงหัวเราะนะครับ <laughs> เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะ
แกต้องตาย
อ๋อธรรมะย่อมชนะอธรรมนะครับผีตุ๊กแกกลัวพระที่คุณเยาวเรศห้อยนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ แพ้พระไปแล้วนะครับ
อย่า ฉันกลัว
เยาวเรศ
ฉันกลัวอย่ามาหลอกหลอนฉันเลยฉันกลัว
เป็นอะไรล่ะร้องเสียงดังโวยวาย
ไม่
เป็นอะไรเป็นอะไร
อย่าโอ๊ย อย่าโอ๊ยฉันกลัว
ถามก็ไม่พูด
ฉันกลัว
เยาวเรศ
กลัวจริงๆ
เป็นอะไรอ่ะไม่ต้องกลัว
ฉันกลัวไม่
เยาวเรศเป็นอะไรไม่ต้องกลัว
ผี คุณเป็นผี
เป็นไงเป็นไง
พี่คุณไม่ใช่ผีเหรอ
ไม่รู้สึกตัวสักที
เมื่อกี้คุณเป็นผีนี่
ใช่ผีที่ไหนล่ะฉันเองต่างหากกลัวไปได้ <laughs> เรื่องถนัดปล้ำสาวแล้วมีแบล็กเมย์นี่ชอบของแก้มสักอุ๋ยอ๋อถ่ายรูป <laughs> เอาเลยแต่ เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้ามัน
จะปล้ำเหรอ
ไอ้ผีหน้า
จะปล้ำก็เชิญสิจ๊ะ
เป็นผี
สนใจไหมล่ะหน้าอย่างนี้
แต่ไม่ต้องกลัว
อยากปล้ำอยู่หรือเปล่า
ผีแล้วจะสู้เราได้
แกไอ้คนชั่ว
เดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง
แกจะทำลายลูกสาวฉัน แกอย่าอยู่เลย
เดี๋ยวนะต้องเจอปืน
แกต้องตาย
นี่นะ
แกต้องตาย
อ้าว อีกสักนัดหนึ่ง เอ้ยอ้าว
โอ้ยหัวเราะยาก
อีกนัดหนึ่ง
ทำยากโอ้ย
สามแล้ว เอาหนีหนึ่งโอ้ยเอากระสุนหมดเว้ยโอ้ยโอ้ยยิงจนหมดกระสุนโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายดีกว่าโอ้ยตายแล้ว
นี่ แก ไอ้คนชั่วมันตายแล้ว ทีนี้เหลือแก อีนางคนชั่ว ไอ้คนทรยศ ฆ่ากูแล้วยังไม่หนำใจ ยังจะฆ่าลูกกูอีก มึงอย่าอยู่เลย บริวารของกูจะจัดการมึง เหล่าตุ๊กแกจัดการมัน ฆ่ามันซะ <laughs>
สมัยก่อนเขาก็พากย์กันนอกบทนะครับให้มันน่ากลัวนะครับวันนี้ผม ลองทำเล่นๆดูนะครับว่าหนังที่ผมเคยกลัวเมื่อ52 ปีที่แล้วนั้นมาดูอีกวันนี้ยังกลัวหรือเปล่านะครับ ก็พยายามนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับของเรื่องตุ๊กแกผีที่ออกฉายในปี 2012 เป็นผลงานของคุณประดิษฐ์ กัลย์จาฤกนะครับวันนี้เราดูเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ